อวยพรให้กับทาง Uranus Clinic สักนิดนึงค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทาง Uranus Clinic เนาะเพราะว่า แบบก้าวกระโดดมากเพิ่งเปิดมาแค่3 ปีเองแต่ว่า
ค่ะ
มีเกิน10 สาขาแล้วซึ่งแบบว่า ถ้าไม่คุณภาพจริงๆก็คงทำไม่ได้
ใช
แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับผมแล้วก็หวังว่าทาง
่
Uranus ก็จะเปิดอีกสาขาเยอะๆไปเลยแล้วก็หวังว่าก็จะได้มาร่วมงานแล้วก็ได้เจอแฟนคลับที่น่ารักทุกคนแบบนี้อีกครับผม
กรีดกราดมากนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณออกัสด้วยนะคะสุดท้ายนี้ผลงานมีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างคะจริงๆเมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้วแหละย้ำกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ
บอกก่อนเลยว่าตอนนี้มีรีรันนะครับเรื่องครัวคนใหม่ทางช่อง3นะครับเวลาบ่าย
ค่ะ
2ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับผมแล้วก็ มีหนังนะครับหนัง2เรื่องหนังเวียดนาม1เรื่องแล้วก็ ชื่ออีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่าทีสิทธิ์ครับเป็นหนังผจญภัยเอาตัวรอดหนีจระเข้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นแนวใหม่ที่ประเทศไทยไม่ได้ทำมานานแล้วก็หวังว่าจะชอบกันนะครับในโรงภาพยนตร์น่าจะเป็นปีหน้าที่เข้าโรงครับแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายละครช่อง3อยู่2เรื่องครับผม
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามก็จะอัปเดตทีใน IG ครับอย่างเงี้ยครับฝากด้วยนะครับ
ไปติดตามกันได้นะคะตาม IG Instagram นะคะหรือว่า
ครับผม
Facebook ของคุณออกัสได้นะคะว่ามีผลงานอะไรติดต่อก็ไปดูกันได้จริงๆคุณออกัสก็มี กิจกรรมอีเวนต์มากับทาง Uranus Clinic อยู่แล้วนะคะก็ไปติดตามได้ใน
ใช่
Facebook Fanpage ของ Uranus Clinic ได้อยากไปเจอหนุ่มหล่อออกัสที่ไหนก็ไปดูได้ค่ะเขาก็จะมีแบบไปออกอย่างต่อเนื่องเลยเนาะแบบว่าเจอกันหลายๆท่านนั่นเองนะคะเอาละค่ะลำดับต่อไปค่ะ
ใช่ครับ